อยากให้คุณผู้ชมได้ยิ้มบ้างกับช่วงนี้เลยเรื่องดีๆ We Share
We Share
วันนี้นะคะจะพาไปดูเรื่องราวของน้องหมาพลัดหลงกับเจ้าของบ้าน มาอยู่หน้าร้านขายของฝากที่เขาค้อค่ะ ปรากฏเจ้าของร้านขายของฝากไม่ปล่อยผ่าน โพสต์ตามหาจนในที่สุดพลังโซเชียลช่วยกันแชร์ จนน้องได้เจอเจ้าของตัวจริง ไปติดตามพร้อมกันในเรื่องดีๆ We Share
We Share
ดูมันดีใจ ไม่ใช่ค่ะ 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 เจอแล้ว
ดูจากท่าทางแล้วไม่ต้องบอกก็รู้นะว่าน้องหมาดีใจขนาดไหนเห็นไหมคะกระโดดเย้ยวเย้ยวใหญ่เลยอะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากพลังชาวโซเชียลช่วยกันแชร์โพสต์ของผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะเธอโพสต์ภาพและคลิปวิดีโอสุนัขพันธุ์ไทยเพศผู้สีน้ำตาลนั่งตากฝนด้วยความหวาดกลัวแล้วก็ระบุค่ะว่าใครเอาหมามาปล่อยหรือว่าหล่นจากรถกรุณามารับน้องกลับบ้านด่วนสงสารเรียกเข้าร่มไม่ยอมเข้าวิ่งตามรถสีขาวทุกคันนั่งตากฝนเพราะรอเจ้าของมารับมองซ้ายมองขวาแบบมีความหวังจนกระทั่งเจ้าของสุนัขทราบข่าวนะคะก็เลยรีบมารับตัวน้องกลับบ้านด้วยความดีใจทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเจ้าของโพสต์ค่ะคุณพุตานอ่อนตาเจ้าของร้านขายของฝากเขาค้อริมถนนสายหล่มสักพิษณุโลกอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์คุณพุตานบอกว่าเห็นน้องหมานั่งหน้าร้านประมาณ 4-5 วันแล้วอ่ะขนาดฝนตกมันยังไม่เข้าร่มเลยมันดูเหมือนรอใครสักคนอยู่อ่ะแล้วพอเห็นรถสีขาวนะมันวิ่งตามทุกคันเลยคนแถวนี้บอกค่ะว่าเห็นมันกระโดดลงมาจากรถสีขาวคันนึงแต่หาทางกลับไม่ได้ได้แต่รอเจ้าของมารับไอเราสงสารก็เลยช่วยให้ข้าวให้น้ำเรียกมานอนแถวหน้าร้านพอด้วยความผูกพันนะคะสงสารด้วยก็เลยถ่ายรูปลงโซเชียลลองไปฟังเพิ่มเติมจากคุณพุตานอ่อนตาพลเมืองดีของเราค่ะ
คนเห็นบอกว่า มันโดดรถลงมา รถสีขาว แล้วสงสารวันนั้นฝนตก ก็เลยถ่ายรูปโพสต์แล้วก็ไปเจอพากันช่วยกันแชร์ ไปเจอเจ้าของ บอกว่ามีคนเอาขึ้นรถมาเจ้าของตามหา7 วัน
ครับ
ค่ะ ก็เลยได้มาเจอกันเมื่อวาน
ทางเจ้าของหมาบอกกับคุณพุตานค่ะว่าตนเองเดินทางไปทำธุระที่ต่างจังหวัดหลายวันพอกลับบ้านก็เจอน้องหมา หาน้องหมาไม่เจอแล้วนะคะก็พยายามจะตามหายังไงก็ไม่พบคนแถวบ้านบอกว่าเห็นกระบะสีขาวอุ้มน้องไปกระทั่งเปิด Facebook เห็นคนแชร์รีบมารับน้องกลับบ้านเลยก็ต้องขอบคุณพลังโซเชียลด้วยนะคะที่ช่วยให้น้องหมาได้กลับบ้านกลับสู่อ้อมอกของเจ้าของอย่างปลอดภัยค่ะและนี่คือเรื่องดีๆวีแชร์ในเช้าวันนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องดีๆแบบนี้อย่าเก็บไว้คนเดียวส่งมาได้ค่ะผ่านทาง Facebook MONONews นะคะ Line Good Morning Thailand หรือสแกน QR Code ก็ได้ค่ะ